อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
ฝรั่ง
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
มีฝรั่งเอ่อ
วันนี้เราเอา
ใช้ตัวนี้ด้วย ขออนุญาตฝรั่ง
วิว
ถ่ายหน่อยครับอ่าเนี่ยเขาจะเล่นเขาเรียกอะไร
ที่ อำเภอปราณบุรีมาฝากนะครับ
What do we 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 call
Kite surfing.
ฮะ
Kite surf.
เขาเล่น
Thai surf.
Kite surf. Yes.
ฝรั่ง เขามาเล่น
Thai surf.
Kite surf.
kitesurf นะครับ
With a kite and then surf.
kitesurfing
Yes yes thank you.
มันจะมีลมมีบางช่วงมันทะเลมันจะมีลมมีคลื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเล่น kitesurf ได้ นะครับ ก็ ต้องฝึกฝนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเล่นได้นะครับ ก็โดยมากจะมองดูแล้วก็จะเห็นแต่ฝรั่งนะฮะ ฝรั่งเข้ามามาเล่นกัน นี่ฮะที่ปราณบุรีก็มี อะไรอะไรที่น่าดูเหมือนกัน นี่นี่ฝรั่งนี่ลูกลูกชายลูกชาย <laughs> ลูกชาย ลูกชาย เอออายุสักประมาณสักสิบกว่าๆนะ เอาเล่นกัน ว้าบเนี่ยไปแล้วไปแล้วนะครับ ก็มีหลายคนนะที่จะเล่นเนี่ย
ฝรั่ง
อ่าเริ่มใหม่เลย
มีฝรั่งเอ่อ
มันติดขัดอะไรก็ไม่รู้
ใช้ตัวนี้ด้วย
เริ่มใหม่เลย
ขออนุญาตฝรั่ง ถ่ายหน่อยครับ อ่าเนี่ยเขาจะเล่นเขาเรียกอะไร What do we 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 call
Kite surfing.
ฮะ
Kite surf.
Thai surf.
Kite surf. Yes.
Thai surf.
Kite surf. With a kite and then surf.
เอ่อ Yes yes thank you.
But
โอ้โห ลมกระชากแรงขึ้นไปเลยก็ลอยเลย